คุณหลงทางในเขาวงกต ทางที่คุณพยายามเดินไปเส้นทางไหน คุณก็ไม่เจอทางออกของเขาวงกตนี้ได้ คุณหยุดเดินตามเส้นทางเหล่านั้น แล้วพิงตัวที่กำแพง แล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณไม่รู้ว่าตัวเองหลงอยู่ในเขาวงกตนี้ไปกี่วัน กี่เวลาแล้ว เพราะตั้งแต่ที่คุณหลงทางเข้ามาในเขาวงกตนี้ คุณคิดหาทางออกหลายรูปแบบ เดินสำรวจเส้นทางในนี้ทั้งหมดแล้ว แต่คำตอบที่คุณได้ณตอนนี้คือ เขาวงกตนี้ไม่มีประตูทางออก คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณหมดหวังและกำลังใจที่จะเดินต่อไปแล้ว คุณนึกถึงเหตุการณ์ที่ครั้งหนึ่ง คุณคิดตรงกันข้าม คือถ้างั้นก็ไปออกทางเข้าสิ ตัวฉันที่ตอนนั้นมีแรงหวังขึ้นมาอีกครั้ง คุณเดินตามไปที่ตัวเองพอจะจำทางได้ลางๆ จุดเริ่มต้นที่คุณเดินเข้ามา และคุณก็หาทางเข้าจุดเริ่มต้นของคุณเจอ แต่สิ่งที่อยู่ข้างหน้ากลับทำให้คุณหมดหวัง คุณหยุดมองกำแพงที่ปิดกั้นทางเข้า จุดเริ่มต้นที่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นอีกต่อไป กลับมาปัจจุบัน ตรงจุดที่คุณอยู่บนเส้นทางในเขาวงกตนี้ มันมืดมนไปหมด ไม่ว่าคุณจะคิดหาวิธีแผนการต่างๆยังไงก็ตาม คุณนั่งลงไปกับพื้น ไม่สนแล้วว่าพื้นนี้จะสกปรกยังไงก็ตาม คุณหมดแรงแล้วจริงๆ คุณนั่งจมอยู่กับความคิดตัวเอง คุณนึกโทษตัวเองว่า ทำไม ทำไม ทางที่ฉันเดินมันผิดมากหรอ ฉันแค่เลือกทางที่ฉันเป็นคนกำหนดขึ้นมาเอง ว่าจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หรือตรงไปก็ตาม แต่ทำไมเส้นทางที่ฉันตัดสินใจในตอนนั้น ถึงให้ผลตอบแทนแบบนี้กับฉันล่ะ ระหว่างที่คุณจมอยู่กับความคิดตัวเองอยู่นั้น ตรงจุดที่คุณนั่งอยู่ก็ค่อยๆยุบตัวลง จนกลายเป็นหลุมที่ลึกและรวมถึงหลุมที่อยู่ภายในจิตใจของคุณด้วย คุณหลุดออกมาจากภวังค์ความคิดของตัวเอง มองไปรอบๆที่ตอนนี้ได้กลายเป็นหลุมลึกลงมาข้างล่าง ทางออกของเขาวงกตก็หาไม่เจอ และตอนนี้ฉันยังต้องติดอยู่ในหลุมนี้อีกหรอ คุณนอนลงไปกับพื้นดิน คุณไม่อยากจะคิดอะไรอีกแล้ว คุณหลับตาลง ปล่อยให้ความรู้สึกต่างๆของตัวเองหลั่งไหลออกมา คุณพยายามควบคุมความรู้สึกของตัวเอง เพราะคุณไม่อยากให้ตัวเองดูเป็นคนอ่อนแอ แต่คุณก็ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ทั้งหมด คุณเงียบอยู่ในโลกของตัวเอง จนคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้ใครสักคน ที่จะสามารถพาคุณออกมาจากเขาวงกตนี้ และหลุมที่อยู่ภายในจิตใจที่นับวันหลุมนี้ยิ่งลึกและกว้างขึ้น ตอนนี้คุณไม่มีแรงที่จะปีนป่ายขึ้นไปข้างบนแล้ว คุณได้เกิดคำถามขึ้นมาว่า ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ถ้าคุณอยากได้ใครสักคน ที่พอจะพาคุณออกจากหลุมของคุณได้ เราขอเป็นใครคนนั้นได้ไหม แต่เราคงเป็นได้แค่เชือก ให้คุณได้เท่านั้น ส่วนที่เหลือตัวคุณต้องเป็นแรงขับเคลื่อนตัวเองขึ้นมาได้ไหม เชือกที่เราส่งลงไปข้างล่างของหลุม เราก็ไม่รู้ว่าจะแข็งแรงสามารถรับหนักของคุณได้ไหม เพราะเราเป็นเพียงแค่เชือกเส้นหนึ่ง เชือกนี้จะเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณ คุณพอจะสามารถเปิดใจ ลองจับเชือกเส้นนี้ และพาตัวคุณขึ้นมาได้ไหม เราที่เป็นเชือกธรรมดาธรรมดา ที่อยากจะช่วยให้ใครก็ตามที่ติดอยู่ในหลุมนี้ได้ขึ้นมาข้างบน ที่ถึงแม้ตัวคุณขึ้นมาข้างบนแล้ว ยังเจอว่าเป็นเขาวงกตอยู่ เราก็ขอเป็นตัวช่วยเล็กๆ ชิ้นหนึ่ง ที่สามารถช่วยคุณออกจากหลุมที่อยู่ภายในจิตใจของคุณได้ไหม ที่ไม่ว่าเขาวงกตข้างบนนี้ คุณจะเจอประตูทางออกหรือว่าชีวิตของคุณก็ยังหลงอยู่บนเส้นทางของเขาวงกตนี้อยู่ ถึงแม้เราอาจจะพาคุณไปเจอประตูทางออกไม่ได้ แต่คุณพอจะให้เราเป็นเชือกให้คุณได้จับ และอยู่ร่วมตลอดเส้นทางที่คุณเลือกเดินได้ไหม ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังเสียงเล็กๆนี้จนจบ สุดท้ายนี้ คุณพร้อมที่จะจับเชือกเส้นนี้ และออกจากหลุมที่คุณติดอยู่ ร่วมเดินบนเส้นทางนี้ไปด้วยกันนะ